ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณป้อมมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
วันนี้จะมาแชร์เคสเกี่ยวกับไทรอยด์เป็นพิษนะคะ คอโตนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหลานของป้อมเองนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือเขาเป็นไทรอยด์อยู่แล้วอะแต่ว่ามันมีอาการคอบวมหนักๆนะคะ
อืม
สองเดือน
ค่ะ
สองเดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะมีอาการเหนื่อยนอนไม่หลับ แล้วก็เดินเหมือนคนแก่อะค่ะ คือเดินไม่มีแรงแล้วก็ชอบบ่นประมาณว่าเออคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วล่ะเหนื่อยมากเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีนี้นะเขาก็สงสารลูกอะนะเขาก็เลยบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ป้อมมีตัวไหนที่ช่วยไทรอยด์ได้ไหมป้อมก็เลยบอกว่า EXO ไง
ค่ะ
EXO
อืม
ที่น้ากินอยู่อ่ะแต่เขาบอกว่ามันหมดแล้ว แล้วทีนี้ป้อมก็เลยบอกว่า ต้องทานคู่กันนะ EXO กับอูมิแต่นะเขาก็บอกว่างบเขาน้อย
ค่ะ
เดี๋ยวทาน EXO ไปก่อนละกัน ป้อมก็เลยให้เขาสั่ง
ค่ะ
EXO ไปนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ทานได้ประมาณ8 วัน
ทานวันละกี่ซองค่ะ
วันละ1 ซองนะคะ ตอนสอง
วันละหนึ่งซอง
ค่ะ
อ่าสองทุ่มค่ะ
คือน้องเขามีอาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะป้อมก็เลยให้ทานซองตอน2
ค่ะ
ทุ่มแล้วทีนี้ทานได้8 วันอ่ะ อาการคอบวมอ่ะมันยุบลง
อืม
มันยุบลงแล้วทีนี้ถัดมาประมาณอีก10 กว่าวันประมาณ16 วันนะคะ น้องเขาก็ได้ไปหาหมออีก แล้วทีนี้หมอเขาบอกว่าอาการคอบวมเนี่ยลดลงแล้วนะ หมอจะลดยาลงนะว่าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้ป้อมก็ส่งอูมิไปสมทบอีก เขาก็ทานสลับอูมิกับ
ค่ะ
EXO นะคะ สลับกันวันละซอง
ค่ะ
แล้วทีนี้ผ่านไป
อืม
5 วัน แม่ไปหาแม่ถามว่าอาการคอ
ผ่าน ผ่านไปกี่วันนะคะ
25 วันค่ะ
25วันค่ะ
ค่ะ พอดีแม่ไปตลาดก็เลยแวะไปหาหลาน
ค่ะ
แล้วทีนี้ เขาก็บอกว่า25 วันอ่ะ อาการคอบวมน่ะ มันยุบแล้วนะ หายไปเลย
ค่ะค่ะ
แล้วหลานน่ะ ก็เดินปกติแล้วนะ เดินกระ
อืม
สับกระเฉงอ่ะ ไม่ได้เดินเหมือนแก่แล้วนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทางแฟนเขาอ่ะ ก็เลยแซวว่าแหมของเขาดีอย่างนั้นน่ะ ราคาก็ เขาอย่างเงี้ย จะไม่ดีได้ไงอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็แซวนะ
อืม
แล้วป้อมก็เลย
เหมาะสมกับราคาค่ะ
ใช่ใช่
อืม
เลยบอกว่า การที่เราทานอูมิกับ EXO เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ ประสิทธิภาพของยาและอาการข้างเคียงอ่ะลดลงได้ แล้วก็ทำให้อาการป่วยนั้นลดลงและดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่ลดยาลงอะค่ะลดยาลงจากกี่เม็ดเป็นกี่เม็ดอะคะ
จาก3 เม็ดนะคะ เป็น2 เม็ดนะคะ
ค่ะ อ๋อเป็น2เม็ดอืมนะคะแล้วหลานนี่อายุเท่าไหร่พอทราบไหมคะ
อันนี้ประมาณ20 กว่าๆนะคะ แต่ว่า
อืม
ใจว่า 20เท่าไหร่ <laughs> จำ
ค่ะ
อายุหลานไม่ได้ค่ะ
อืม ค่ะโอเคนะคะก็คือตอนนี้หลังจากที่นะคะน้องได้ทาน
ค่ะ
อูมิและ EXO นะคะสลับกันนะคะเป็นเวลาทั้งหมด25วันนะคะก็ทำให้อาการ ทั้งคอที่โตนะคะแล้วก็อาการที่เหนื่อยแล้วก็มีอาการแบบว่าเดินคล้ายๆคนแก่นะคะทำให้อาการเหล่านี้เนี่ยดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้น้องก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่นะคะ แล้วก็ยังต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะยังทานต่อเนื่อง
ก็ยังสลับอูมิ EXO สลับอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคนะคะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเคสนี้นะคะให้น้องนะคะหายขาดเลยนะคะจากโรคไทรอยด์เป็นพิษนะคะก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.